เฮ้ย เห็นผมหรือเปล่าเนี่ยผมยังไม่เห็น What? ก็สวัสดีกับท่านผู้ชม จะมาโชว์ ความกาก
ระหว่างที่ก็จะโม้ เรื่องไร้สาระไปด้วยนะครับผม ก็บางทีเรื่อง โซเชียลนะครับผม บางคนเขาก็อยากเป็นจริงเขาไม่รู้นะครับผม แล้วเขาก็โดนหลอก บางคนเขาก็กวนนะ ก็ถ้าอยากเป็นนี่ต้องทำต้องจ้างก็ทำไม่เป็นก็ต้องจ้างเขา มันทำยากนะครับผม ต้องทำเป็นบัญชีของตัวเอง แล้วก็เปลี่ยนบัญชีก็ไม่ได้นะครับผมฟาว เอาของคนอื่นมาเป็นของเราไม่ได้นะ แล้วก็ไม่ต้องน้อยใจนะครับผมว่าทำไมผมไม่ถ่าย ถ้าแบบว่า ผมไม่ได้ขออะไรเงี้ยผมไม่รู้จัก เพราะว่ากลัวจะมีปัญหาทีหลังนะครับผมใจทำไมไม่ถ่ายทำไมไม่ทำให้มั่งมันทำยากนะ เราต้องมีโทรศัพท์ ดีๆสักหนึ่งเครื่อง อุ๊ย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  อาจจะไม่เห็น
ต้องมาโชว์นะครับจะหาว่าผมไม่ทำเอง ทำไม่เก่งแต่ก็จะทำนะ ทำนะ อย่าใจร้อนนะครับผม ทำได้แค่ไหนแค่นั้น เพราะว่ามันเป็นต้น แรกๆของเรา ของผมต้นนี้ก็เป็นต้นที่สอง นี่ประมาณนี้ กรีดเป็นครั้งที่3